ผล3ฮานอย งวดวันที่ 13 มกราคม 2567 ฮานอยพิเศษ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 8 6 8 6 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 883 883 ฮานอยปกติ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 04 04 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 586 586 ฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 55 55 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 026 026 และนี่ก็เป็นผล 3 ฮานอย งวดวันที่ 13 มกราคม 2567 ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามการออกรางวัลในงวดถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ